มาครับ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 มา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 ครั้งนี้นะครับก็ หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับอ่า ครั้งนี้ก็จะมา เสี่ยงทายหมุนปิงปองนะครับเพื่อให้แนวทางในครั้งนี้ด้วยกันนะครับแล้วเป็นไงครับครั้งครั้งที่ผ่านมานะครับก็เฮ้เฮ้นะครับเลขท้ายสองตัวศูนย์หกนะครับก็เป๊ะๆเลยนะครับก็ยินดีด้วยสำหรับคนที่คว้าโชคได้นะครับสำหรับใครที่ ยังคว้าไม่ได้นะครับยังพลาดไปนะครับครั้งนี้นะครับก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเราจะคว้าโชคได้ไปด้วยกันนะครับพร้อมหรือยังนะเป็นก้านะอยู่ในมือพี่นะลูกนะดลจิตดลใจให้พี่หยุดหมุนปิงปองนะครับตามที่เพชรกล้าจะให้นะลูกนะขอตรงๆแม่นๆนะเพชรกล้านะงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะลูกนะมาสองตัวล่างก่อนเลยนะลูกนะให้ทุกคนตีให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะลูกนะ
สองตัวล่างตรงๆเลยไม่ต้องไปดูเลขงวดใดๆเลยออกมาเป็นตรงๆนะ หนึ่งกรกฎาคมนะคะหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขอะไรโดนจิตโดนใจที่ให้หยุดหมุนตามเลขที่หนูเห็นด้วยนะลูกนะเพชรกล้า
เอาละครับลูกแรกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราลุ้นไปด้วยกันนะครับผมก็ยังไม่เห็นเหมือนกันนะผมก็ยังไม่เห็นเหมือนกันนะครับ ยังไม่เห็นเลยครับว่าเป็นเลขอะไรนะ เอาละ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าลูกแรกจะเป็นเลขอะไรนะครับเราให้ทั้งหมดสองลูกนะครับเราเห็นทั้งเราเห็นแล้วครบสองลูกเนี่ยอย่าเพิ่งออกนะครับเพราะเดี๋ยวทอฝันจะได้ตีความว่าน้องเพชรกล้าสื่อถึงอะไรนะครับลูกแรกนะครับก็คือเลข ก็คือเลข เลขนี้ครับ อืมเลขนี้ ลูกแรกคือเลขนี้นะ
อย่าบอกนะว่า
นะครับเอาละ
เอาแล้วนะคะ สมเด็จโตพอดีเลย
เอาละ
เลขห้า
เดี๋ยวมา ดูลูกที่สองนะเป็นก้านะลูกแรก
ใช่ เลขห้ากับสองก็คล้ายกันนะ
อ่า
ห้าหรือสอง นะอ่ะเดี๋ยวหมุนเลขต่อไปเลยนะคะ
ลูกแรกเป็นเลขห้านะครับลูกแรกเป็นเลขห้าเราเห็นสองลูกแล้วอย่าเพิ่งออกนะครับเดี๋ยวเราดูท้ายคลิปนะครับว่าจะตีความได้เลขอะไรนะครับ เอาละ จ้าขอตรงๆนะนะลูกนะ ช่วยเหลือผู้คนนะลูกนะให้คนได้มีโชคลาภได้มีเงินใช้ แล้วก็ได้มีเงินใช้หนี้
บุญบารมีหนูเยอะนะ ให้คนถูกหวยรวยยกเพจนะลูกนะ อืม
มาแล้วครับ ลูกที่สองมาแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาลูกที่หมุนในลูกแรกไว้ข้างบนก่อนนะก็คือเลขห้าเลขเลขนี้นะ อ่า เอาละ เห็นแล้วอย่าเพิ่งออกนะครับเห็นแล้วอย่าเพิ่งออกนะครับ และลูกที่สองนะครับใครอยากเห็นขอหัวใจหน่อยครับอ่าหรือใครจะทายนะครับว่าห้าคู่กับอะไรเป็นห้าอะไรดีนะเอาละ ลูกที่สองนะครับก็คือเลข
โอเค
เลขนี้นะครับห้าสี่นะครับเอ๊ถ้ามาห้าสี่ตรงๆเลยก็จะดีนะ
ดีนะมีโอกาสออกนะคะห้าสี่สี่ห้าห้าศูนย์ได้ไหมห้าศูนย์ศูนย์
นะ อ่า ได้ได้เพราะสี่กับศูนย์เลขเดียวกันนะ
ใช่
นะหรือว่าจะต้องไปดูเลขงวดเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันอีกทีนึงนะครับแต่อย่าเพิ่งออกนะเดี๋ยวเราติดตามนะครับติดตาม
ใช่แล้ว ต้องมาดูวิเคราะห์กระดาษใบสุดท้ายด้วยนะคะเดี๋ยวทอฝันกับพี่เดชจะตีความให้นะคะ
ต่อไป ครับ ครับผม เอาละครับเอาละครับ ห้าสี่นะห้าสี่จะตีความได้อะไรนะครับ ห้าสี่จะตีความเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแต่ก่อนอื่นแต่ก่อนอื่นนะครับก็อยากจะบอกว่าเราให้แนวทางนะครับเพื่อซื้อ lottery เท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับเราไปซื้อ lottery ตามแผงนะครับหรือในแอปเป่าตังก็ได้นะครับแล้วก็เราให้แนวทางเนี่ยไม่ได้บอกว่าเข้านะเราไม่บอกว่าเข้าแล้วก็สิ่งที่สำคัญให้เรารู้จักทำมาหากินก่อนนะครับเป็นอันดับแรกรู้จักทำมาหากินก่อนส่วนเรื่องของ
แต่งวดที่แล้วก็เข้าอยู่นะศูนย์หก
ครับ ใช่ใช่
พอฝันเขียนวิเคราะห์ออกมาได้ศูนย์หก
ครับให้เรารู้จักทำมาหากินก่อนเป็นอันดับแรกส่วนเรื่องของโชคลาภแล้วแต่ดวงนะครับแล้วแต่ดวงนะเออคนดวงดีแล้วก็โชคดีในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับ
แต่ทอฝันมั่นใจในมือตัวเอง
อืม
ในเซนส์ตัวเอง นะคะแล้วก็งวดนี้ไม่ได้ถามพี่เดว่าจะตัดเลขอะไรออกเพราะงวดที่แล้วเนี่ยตอนฝันเนี่ยเขียนมาแล้วเก้าสองสองเก้าศูนย์หก
อืม อืม อืม
นะแต่ตอนไปถามพี่เดพี่เดตัดออกตัวหนึ่งพี่เดเลือกตัดเก้าสองออกเลย
อืม
<laughs> งวดนี้ไม่ได้ถามค่ะ
อ่า
นะคอยดูว่า
เขียนเลย
เขียนเลยตามที่วิเคราะห์
เขียนเลย
ตามที่ทอฝันมีเซนวิเคราะห์เนี่ยดูซิว่าจะถูกไหมนะ
อ่า อ่า
แต่หวังว่าคงจะมาบนมาล่างเลยนะถ้างวดที่แล้วไม่ได้ตัดเก้าสองออกก็เขียนเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเก้าสองกับศูนย์หกเลยยังดีที่เหลือศูนย์หกไว้ให้นะเทวดายังเมตตามานี่เปิด
เอาละ มาดูครับ <coughs> งวดนี้นะครับ หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับแนวทางของเพจเพชรกล้าเด็กชายนำโชคนะครับจะได้เลขอะไรนะครับมาดูกันครับ
บนล่างบนล่างบนล่าง อ่าปิงปองห้าสี่วิเคราะห์มาตามนี้นะคะ
นี่เลยครับ
อ่า
เพจเพชรกล้า
ขึ้นถึงหน้าน้องหน่อย
เด็กชายนำโชคนะครับงวด
ยกป้ายขึ้นมาถึงหน้าน้องหน่อย
งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเลขแรกนะครับที่ตีความจากห้าสี่นะครับก็คือเจ็ดหกเจ็ดเก้านะเจ็ดหกเจ็ดเก้านะครับซึ่งผมก็ตามมาหลายงวดแล้วนะซึ่งหวังใจว่างวดนี้จะมาเจ็ดหกเจ็ดเก้านะเลขที่สองนะครับแปดเจ็ดนะครับแปดเจ็ดนะครับเลขที่สามนะครับหนึ่งหกหนึ่งเก้า หนึ่งหกหนึ่งเก้านะครับต่อมานะครับ
คิดว่าหกกับเก้าน่าจะมาอยู่นะงวดเนี้ยเพราะงวดที่แล้วก็มาทั้งหมดทั้งล่างเนาะมีศูนย์หกกับ
ครับ ครับ
อะไรนะเก้าสองทั้งหกทั้งเก้ามาเลยงวดเนี้ยถ้าหกกับเก้ามาก็ตามเนี้ยแหละที่เห็นนะคะ
ครับผม เห็นมาแล้วครับ ครับผมต่อมานะครับ เลขด้านล่างนะครับก็คือสามหก สามเก้า แปดสาม
แล้วก็
ห้าสี่นะครับ
ห้าสี่จริงๆไม่อยากเขียนเลย นะเพราะไม่อยากเขียนเลยแต่ว่าต้องเขียนเพราะมันเป็นเลขปิงปอง
ครับ
ต้องเขียนให้แต่มันออกได้ไหมห้าสี่สี่ห้าออกได้นะ
เคยออกแล้วเคยออกแล้วนะปีนี้แหละปีนี้แหละ
นะเคยออกเคยออกไปแล้วด้วย
ปีนี้แหละ
แต่มันจะออกเลขเดิมซ้ำๆหรือเปล่า นะ
ส่วนใหญ่นะหวยที่ออกไปแล้วเลขออกไปแล้วชักกลับมาออกซ้ำอีกนะครับอย่างศูนย์หกก็กลับมาออกซ้ำได้เพราะฉะนั้นห้าสี่เนี่ยถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นงวด ไม่สิบหกกุมภาก็หนึ่งมีนานะครับมันออกห้าสี่ไม่แน่ใจว่างวดไหนนะครับ
อ่าปีนี้เนาะ
อ่าปีนี้แหละสิบหกกุมภาหรือหนึ่งหรือหนึ่งมีนานี่แหละครับอ่า
ห้าสี่หรือสี่ห้า ใช่แต่ไม่มีใครถูกแล้วมันเป็นเลขที่ออกยากอ่ะแคปไปเลยนะคะหวังว่าคงจะถูกนะ
ใช่ นะ ส่วนห้าสี่เนี่ยใครจะซื้อเป็นห้าศูนย์ก็ได้หรือใครชอบสองสี่ก็ได้
สองสี่เพราะว่าห้ากับสองเลขคล้ายกันสี่กับศูนย์เลขคล้ายกัน
อ่า ครับ
ห้าสี่ก็อาจจะแผงเป็นห้าสี่สี่ห้าสองสี่สี่สองห้าศูนย์ศูนย์ห้าก็ได้
ครับ ครับผม
สองศูนย์ศูนย์สองก็ได้มันเพิ่งออกไปไม่นานนะสองศูนย์เนี่ย
ครับ ครับผม
นะคะเออบางทีอาจจะออกเลขเดิมซ้ำๆก็ได้นะคะแต่คราวนี้เราไม่ได้เขียนทั้งหมดเรามาวิเคราะห์เราถามถึงว่าสามหกแปดสามห้าสี่แปดเจ็ดหนึ่งอะไรพวกนั้นมันมาจากมันมาจากเลขงวดที่ห้าสิบสี่งวดที่สี่สิบห้าอะไรเงี้ย
ครับผม ครับผม
เราก็ไปดูเลขงวดในอดีตแล้วมาสรุปให้ตรงนี้แล้วนะคะ
นั่นแหละครับสรุปเรียกให้แล้วนะครับ
อ่าเพราะว่าถ้าให้ดูงวดต่างๆเดี๋ยวคุณก็จะตาลายมันเยอะ
ครับผม
นะเราคัดให้ตามสถิติที่มันน่าจะออกนะคะ
ครับผม
ประมาณนี้ขอให้โชคดีมีชัยนะ
ครับให้โชคดีนะครับให้โชคดีนะ
อ่าชูป้ายหน่อยพี่เดชูป้ายหน่อยเอ๊
ให้โชคดีนะให้โชคดีนะ
มาบนล่างเล
อ่า
ย นะคะโอเคค่ะรวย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 